สวัสดีครับผมตันโจนะครับผม เอ่อมีน้องๆแล้วก็เพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่ inbox มาสอบถามผมนะครับว่า หัวของพี่ตันโจเนี่ย มีลักษณะเด่นอะไรบ้างนะครับผม ที่ไม่ค่อยเหมือนเจ้าอื่นนะครับ อยากรู้นะครับผม แล้วก็จะดูได้อย่างไรว่าหัวนี้เป็นของพี่ตันโจจริงๆครับวันนี้ผมก็จะมา บอกจุด ที่จะสังเกตได้ว่าหัวไหนเป็นหัวผมนะครับผม
Okay.
อ่าผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างหัวนี้นะครับผม หัวนี้นะครับหัวสีแดงนี่ฮะ อันแรกเลยนะครับที่ผมจะบอกว่าหัวของผมแล้วเนี่ย ทุกหัวนะครับหูจะขยับได้นะครับ หูจะขยับได้นะครับ หูเราจะไม่ได้ว่า ติดอยู่ที่หัวนะครับไม่ได้ว่าแปะ นะฮะ อันนี้หูขยับได้จริงๆนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะขยับจากข้างในให้ดูนะครับ นะฮะ
Wow.
นี่นะครับขยับขยับได้นะครับ อ่านะครับ นะฮะ แล้วก็อันถัดมานะครับ ตานะครับ ตาของหัวของผมนี่ก็ กระพริบได้นะครับ นะฮะตาตาจะกระพริบได้นะครับผม แล้วก็ผู้นะครับผู้ ผู้หัวนี้นะครับ จะเด้งได้นะครับ เด้งได้ เห็นนะเด้งได้ทำให้ ดูแล้วเหมือนมีชีวิตชีวานะครับเวลา เหมือนหัวใหญ่เลยครับเวลาสิงโตตื่นกลัวก็จะสั่นนะฮะ แล้วก็ตัวผู้นะครับตัวของผู้มัน อันนี้เป็นไหมพรมนะครับเป็นไหม ดูดีๆนะฮะเป็นไหมนะครับ เป็นไหมอะไรกันนะครับ เป็น เป็นไหมทำขึ้นมานะครับ นะฮะ แล้วก็อันนี้ลิ้นนะครับ ลิ้นไม่ใช่วาดลงไปนะครับลิ้นเราไม่ได้วาดลงไปนะครับ เห็นไหมฮะลิ้นเราไม่ใช่ใช้วาดนะครับ ลิ้นเราลอยอยู่นะครับ แล้วก็เด้งได้นะครับ แล้วก็ ผมจะมีเดินดิ้นนะครับเดินดิ้นที่เขานะครับ แล้วก็ตรงจมูกนะครับผม จะมีดิ้นนะครับ ดิ้นทองนะครับเห็นไหมฮะ มีดิ้นทองตาก็ แล้วก็รูจมูกสิงโตก็มีนะครับรูจมูก นะรูจมูก เหมือนของเหมือนหัวใหญ่นะฮะมีรูจมูกนะครับ ข้างนี้มอจะเห็นไหมเอ่ยนะฮะมีรูจมูกนะครับ แล้วก็จะมีเคราตรงนี้ด้วยนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเดินดิ้นเหมือนกันครับดิ้นทองนะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะแบบนี้นะครับและหัวขนาดนี้นะฮะ ที่กระพริบตาได้นะครับก็น่าจะ มีของผมตันโจนะฮะ ที่ทำออกมานะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นแบบรุ่นที่เป็น แขวนนะฮะจะแขวนหน้ารถ หรือแขวนที่โต๊ะทำงานก็ได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเนี่ยฮะ นี่นะครับ ครับผม แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ